สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่วางแผนอยากจะขายสินค้าไปต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายผ่านเว็บไซต์ eBay Etsy Amazon หรือเว็บไซต์อื่นๆ ที่แอมจะแปะเอาไว้ด้านหน้านี้นะคะ สิ่งสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องมีเป็นอันดับแรกก็คือบัญชีรับเงินค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ หากเราจะขายสินค้าไปต่างประเทศ จะใช้บัญชีรับเงินผ่าน PayPal แต่ปัจจุบันนี้ค่ะ เว็บไซต์ต่างๆนะคะ เขาได้เข้ามาเป็นพันธมิตรกับ payoneer ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่วางแผนอยากจะขายสินค้าไปต่างประเทศ สิ่งสำคัญที่จะต้องมีก็คือบัญชี payoneer ค่ะ วันนี้นะคะแอมจะพาเพื่อนๆสมัครบัญชี payoneer กันนะคะ สิ่งสำคัญที่แอมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดก็คือสมัครผ่านลิงก์ที่แอมจะแปะเอาไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิพิเศษที่ทาง payoneer มอบให้ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปสมัครกันเลยนะคะ
เริ่มต้นให้มาที่ปุ่มนี้นะคะ Sign up and earn ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นบุคคลธรรมดาให้เลือก Individual สำหรับใครที่ต้องการสมัครรับเงินในรูปแบบของบริษัทให้เลือก Company นะคะ แต่วันนี้แอมจะยกตัวอย่างในรูปแบบของบุคคลธรรมดานะคะ จากนั้นค่ะให้เราใส่รายละเอียดเข้าไปนะคะ บรรทัดนี้ first name คือชื่อจริงค่ะ กรอกทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บรรทัดที่สอง last name นามสกุลค่ะ บรรทัดที่สาม เป็น email address ค่ะ แล้วใส่ email address อีกครั้งหนึ่งนะคะ date of birth คือวันเดือนปีเกิดค่ะ ตรงนี้กรอกปีคศนะคะ แล้วมาที่เดือนค่ะ แล้วก็เลือกวันที่นะคะ จากนั้นให้คลิกที่ next ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาให้กรอกข้อมูลที่อยู่ค่ะ บรรทัดแรกเป็นประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ street and number ก็คือบ้านเลขที่ซอยถนนประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ากรอกไม่พอสามารถที่จะมากรอกบรรทัดต่อมาได้ City Town ตรงนี้ก็คืออำเภอจังหวัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ postal code หรือ zip code คือรหัสไปรษณีย์ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ จากนั้นเขาก็จะมีให้เรายืนยันโค้ด โอ ที พี ที่ส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าที่อยู่ของตัวเองกรอกเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง สามารถเข้ามาได้ที่ Google นะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วพิมพ์ต่อว่าภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็กด Enter นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะคะ เราก็นำที่อยู่ตรงนี้มากรอกที่หน้านี้ค่ะ พอกรอกเรียบร้อยแล้วให้คลิก Next ค่ะ พอมาถึงหน้านี้ค่ะ เขาให้เราใส่ password ค่ะ ซึ่ง password นะคะจะต้องมีอย่างน้อย เจ็ด ตัวอักษรนะคะ แล้วจะต้องมีเป็นตัวอักษรเล็กนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเลขด้วยผสมกันนะคะ ช่องนี้ให้ใส่ password อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ให้เลือกคำถามแล้วก็เลือกคำตอบค่ะ ตรงนี้คำถามนะคะ เขาก็มีให้เราเลือกหลายอันนะคะ ให้เลือกเอาคำถามที่เราคิดว่าจะจำได้นะคะ ข้อมูลตรงนี้จะเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะ นักเรียนแอมหลายคนมีปัญหาในเรื่องของการลืม password นะคะ แนะนำให้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจดไว้แล้วมีอาการลืมได้ง่ายนะคะ National ไอ ดี ตรงนี้คือเลขที่บัตรประชาชนค่ะ จากนั้นนะคะให้คลิกที่ Next ค่ะ หน้านี้จะเป็นการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับสมุดบัญชีธนาคารที่เราจะเอาไว้ใช้รับเงินนะคะ ให้มากรอกตรงนี้ที่ Bank Name นะคะ Bank Name คือชื่อธนาคารค่ะ เลือกหาธนาคารที่ตรงนะคะ ช่องนี้ Account Number คือบัญชีเลขที่บัญชีนะคะ จากนั้นให้ติ๊ก agree สองอันนี้นะคะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิก Submit ค่ะ ทาง Payoneer แจ้งว่าทาง Payoneer เขาจะมีการส่งอีเมลมาเพื่อให้เรา confirm นะคะ ภายในไม่กี่วันนะคะ หลังจากที่เราได้รับอีเมลแล้ว ให้ทำการ confirm แล้วค่อยมาขั้นตอนถัดไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทาง Payoneer ได้มีการส่งอีเมลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Please มาจาก Payoneer แล้วบอกว่า please verify your email address นะคะ ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ แล้วมาที่ verify email ค่ะ ตรงนี้เขาบอกว่า อีเมลของเราได้มีการ verify เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองล็อกอินเข้าที่บัญชี Payoneer ดูนะคะ แล้วให้มาที่ลงชื่อเข้าใช้ค่ะ ให้เราใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราใช้สมัครเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะคะ คลิก Sign in ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้คลิกที่ Turn on ค่ะ จากนั้นนำโค้ดที่ทาง Payoneer ส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วคลิก Submit ค่ะ ตรงนี้ให้ Copy หรือว่า Save เก็บเอาไว้นะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นโค้ดที่เอาไว้กู้ป้องกันความปลอดภัยให้กับเราค่ะ ให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ จากนั้นให้คลิกโอเคค่ะ ให้มาตรงนี้นะคะ Update Now ค่ะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกคำถามนะคะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการตอบคำถามเพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะ โดยทาง Payoneer เขาก็จะมีหลายคำถามให้ได้เลือกนะคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถที่จะเลือกคำถามและใส่คำตอบได้ตามอัธยาศัย แนะนำให้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เพื่อป้องกันเวลาที่เราจำข้อมูลไม่ได้นะคะ เก็บข้อมูลถ่ายรูปเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาที่ Change นะคะ ตรงนี้ให้เรากรอก โอ ที พี ที่ Payoneer ส่งมาที่โทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นคลิก Submit ค่ะ ในส่วนหน้านี้ค่ะ ทาง Payoneer บอกว่าเราได้มีการตั้งค่าในเรื่องความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถมาคลิกดันได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าเราได้มีการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาคลิกที่ Let's go ค่ะ ค่ะพอมาถึงหน้านี้นะคะ ทาง Payoneer บอกว่า your account is approved แปลว่าบัญชีนี้ค่ะ สามารถที่จะนำไปใช้งาน เป็นบัญชีรับเงินกับเว็บไซต์ต่างๆ เช่น eBay Amazon Etsy และก็อีกหลายๆเว็บไซต์ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานหรือว่าการสมัคร payoneer นะคะ ก็สามารถที่จะทักไปสอบถามตรงนี้ค่ะ payoneer นะคะ หรือว่าเดี๋ยวแอมจะมีช่องทางการติดต่อเจ้าหน้าที่เอาไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจในการหารายได้ทางออนไลน์นะคะ สามารถที่จะกดติดตามช่องของแอมไว้ได้นะคะ แอมก็จะพยายามหาความรู้ หาข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านทางออนไลน์มาเป็นระยะระยะนะคะ สวัสดีค่ะ